Paulina.
สวัสดีครับ เช้านี้นะครับวันอาทิตย์ที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เราก็อยู่กันที่แปลงที่ดินของแปลงตัวอย่างบ้านโสมแดงนะครับ ที่จะปลูกฝรั่งกิมจูนะครับ เนื้อที่ประมาณ หนึ่ง ไร่นะครับ เราจะปลูกฝรั่งกิมจูประมาณ ห้าสิบ ต้นเนาะวันนี้ผมก็จะพาทุกท่านนะครับ มาขุดหลุมเตรียมดินเพื่อจะเอากิ่งพันธุ์มาลงนะครับ หลังที่หลังจากที่ผมได้ชำลงถุงไว้นะครับ เดือนกว่าๆแล้ว เพราะก่อนหน้านี้ฝนตกหนักไม่สามารถเอามาลงได้นะครับเนาะ เพราะกลัวว่ารากจะเน่านะครับ เดี๋ยวยังไงเราไป
คงจะไม่
เตรียมขุดดิน
มือ
ขุดหลุมเตรียมเอากิ่งพันธุ์มาลงกันครับ ตามมาเลยครับ
เราจะไปตามความฝันยิ่งใหญ่
คือโอกาสนี้คือทางที่ดี ที่มีคุณได้เติมฝัน คือโอกาสและคือก้าวสำคัญ ที่เราจะเดินร่วมทาง อย่ารอช้า อย่าคิดกลัว อย่าไปมัวแต่มองใครๆ
อนาคตที่ก้าวไกล ก็คงจะไม่เกินเอื้อมมือ
คือโอกาสนี้คือทางที่ดี ที่มีคุณได้เติมฝัน คือโอกาสและคือก้าวสำคัญ ที่เราจะเดินร่วมทาง
วันนี้เรามาขุดหลุม
เพื่อไปสู่จุดหมายที่ด
เตรียมหลุมีที่จะปลูกฝรั่งกิมจูกันครับ
และมั่นคง กับพอลินา เอาใจเข้ามารวมกันไว้
เราจะไปตามความ
สภาพดินนะครับตอนนี้เนาะก็แห้งแล้วก็เริ่มร่วนซุยดีแล้วนะครับเนาะจากการที่โดนฝนมาเป็นระยะเวลาเป็นเดือนๆนะครับ นี่นะครับดินดินค่อนข้างดีเลยทีเดียวเนาะเดี๋ยวหลังจากที่เราขุดหลุมอย่างนี้แล้วนะครับ เราก็จะคลุกเคล้ากับปุ๋ยคอกก็คือขี้งัวหมักในสูตรบ้านโสมแดงของเรานะครับ คลุกเคล้าทิ้งไว้ก่อนที่จะเอาต้นกิ่งพันธุ์มาลงนะครับ แล้วยังไงฝากติดตามกันนะครับ เราจะอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ในการปลูกฝรั่งกิมจูส่วนนี้นะครับ นี่นะครับพื้นที่หนึ่งไร่ เนาะ ก็จะปลูกประมาณห้าสิบต้นนะครับ
เพื่อไปสู่จุดหมายที่ดีและมั่นคง
ยังไงฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาด คลิปใหม่ๆที่ทาง บ้านโสมแดงชาแนลของเราจะอัปโหลดลงเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ สำหรับคลิปนี้ ผมชัยวัฒน์นุ่นปานขอลาท่านไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ